สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 2,450 บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:35 น.ครั้งที่ 4 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 75,400 บาท รับซื้อที่ 75,200 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 76,200 บาท รับซื้อที่ 73,692 บาท 76 สตางค์ และราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะ ส่วน spot gold เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 5062.275 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 5046.810 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.36% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 31.598 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.07% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ ก็จะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง แล้วก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองใบ แม่ทองสุก และออโรรากันต่อเลยนะคะ
ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ